สวัสดีค่ะ ใครที่มีผิวหมองคล้ำ รูขุมขนกว้าง หน้ามันเยิ้ม ลองมาทำสูตรนี้ใช้กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแตงกวา มะนาว และสบู่เด็กค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแตงกวาแล้ว นำแตงกวามาขูดแบบนี้ได้เลยค่ะ จะคั้นเอาแต่น้ำแตงกวานะคะ สำหรับแตงกวานอกจากจะช่วยเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้ว ในแตงกวายังมีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 2 ชนิดเลยค่ะ ซึ่งมีวิตามินซีและกรดฟีโนลิกที่มีคุณสมบัติช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยฟื้นฟูผิวหลังจากที่ถูกมลภาวะ นอกจากนี้ในแตงกวายังมีเอนไซม์ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น ยังช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงและเรียบเนียนอีกด้วยค่ะ พอได้น้ำแตงกวาแบบนี้แล้วจะใส่มะนาวด้วยค่ะ ในส่วนของมะนาวมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และยังมีวิตามินซีสูงที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนใต้ผิว และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปไปเตรียมในส่วนของสบู่กันค่ะ สบู่ที่ใช้เป็นสบู่เด็ก ซึ่งในสบู่เด็กอุดมด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความนุ่มชุ่มชื้นแก่ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ ขูดสบู่ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะใช้ไม่เยอะค่ะ ต่อไปนำสบู่ใส่ในหม้อหรือกระทะเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะนำสบู่ไปตั้งไฟเพื่อให้ละลายค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะนาวและน้ำแตงกวาที่เราทำไว้ คนให้เข้ากันกับสบู่ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ ซึ่งจะได้น้ำแตงกวาและน้ำมะนาว 3 ช้อนค่ะ ต่อไปจะใส่น้ำกุหลาบด้วยค่ะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้น้ำดื่มธรรมดาได้นะคะ น้ำกุหลาบก็จะได้กลิ่นหอมๆของดอกกุหลาบ ซึ่งได้จากการกลั่นกลีบดอกกุหลาบด้วยไอน้ำค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อผิวไม่น้อยเลยทีเดียว สุดท้ายใส่แป้งข้าวโพด 1 ช้อนชานะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วยค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟด้วยไฟอ่อน คนผสมให้สบู่ละลาย ไม่เกิน 5 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะใส่ baby oil ค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ซึ่งน้ำมันจะช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆ พอเย็นลงแล้วก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ สูตรนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวมันเยิ้มมีรูขุมขนกว้าง วิธีใช้ใช้ทาพอกหน้าและลำคอแล้วทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วไปล้างออกค่ะ จากนั้นก็ทาโลชั่นหรือครีมที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้วันเว้นวันได้เลยนะคะ หรือจะใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะ วิธีเก็บไม่ต้องใส่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ อยู่ได้ 7-10 วันเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำใช้ดูนะคะ สำหรับผู้ที่มีหน้าหมองคล้ำ รูขุมขนกว้างหน้ามันเยิ้ม ลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ